ในส่วนองผมจะมองยอ่าหนูย่าคลิปวิดีโอนอก่กวยาเราหายใจวิธีการติดตั้งแอปหมอพร้อมอย่ารオจานะยวิธีติดตั้งเทลงทะเบียนนะนเราจเไปสโตนะั่เนะทเทียชนน่พิมพ์ฉันน่หมอพร้อมถ้าอรเนี่ย นี่ยเปาตัวนี่นะมาพังยืนจัวนยังม <os> <Y> ่ถดกสอนเนะครั <S os> <performance> ้งล <os> ่าสุดน่าเลยเจี่ยขอเดี๋ยวติดตั้งแต่อินเปียเนี่ติดตั้งกับตาจอนะ

เดี๋ยวเราได้ขอข้าวคันนขอขการคันช่วยข้ารคันเนาเดี๋ยวสร้างบัญชีใหม่นะขอาแล้วน่นาเพิย่มยูรีเลขบัตรประชาชนถ้าใส่ยูรีเบอร์สต้องนะเบอร์โทรศัพท์นะ เาบอกอย่างไรท่นเนี่ยขอได้ไดาวกัน่ะท่นเนีย่ยเตลเะนะโู้เลยจะอยู่ใส่รหัสผ่านดูอ้อยเช้านะพิมรหัสผ่านอยันยอดเตาเรานะที่เขานอนอยูออ่อ้อไช่รนะ ต่านเลยลงทะเบียนตัางเออนะจะเบียนทาเลนี่เนยขึ้นนอดีนอนนะอั่นี้โอ้ยอยู่นูนเบย์่นอนนะทำมาูปิดไป นี่ย้อนต้นการฉีดได้ใบรับรองการฉีดวัคซีนเด,เดีกคิงไดคอลเดืนน้ะนะองเนี่ยมีเงินประมวลผลตัวเดียโน้กคงที่ได้จีนด้วเวลาตื่น นอนเดียนะอ,เนอ,นอยู้โงบาลตื่นน,น,นะเดี๋ยวนอนยาวหนไปรับรองการฉีดวัคซีนนะไม่สามารถฉีดเต้าเขาไทยเต้นอท่านทอท้องเปลือนะเวลาอยู่เดินทางมูอขอตื่นะฉีจะเจาเพราะ้าไม่ค้าอา,อาอนีเดี๋ยวรอ,อเดี๋ยวในหน้าร้านจะนย่งเดนหน้าคู่เจ้า,านะ